เรียกว่าอีมาน เราศรัทธาว่าอัลลอฮ์ยิ่งใหญ่ อิคลาสมุนา
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูจะชวนเด็กๆ มาฝึกท่องจำดุอากันค่ะ วันนี้เราจะฝึกท่องจำดุอาก่อนและหลังรับประทานอาหารค่ะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาฝึกท่องจำดุอากันเลยค่ะ ดุอาก่อนรับประทานอาหารกล่าวว่า บิสมิลลาห์ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ดุอาก่อนรับประทานอาหารกล่าวว่า บิสมิลลาห์ ดุอาหลังรับประทานอาหารกล่าวว่า อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอัตออามานีฮาซาวะรอซะกอนีฮีมินกอยริฮาวลินมินนีวะลากูวะติน อีกครั้งหนึ่งนะคะ อัลฮัมดุลิลลาฮิลลาซีอัตออามานีฮาซาวะรอซะกอนีฮีมินกอยริฮาวลินมินนีวะลากูวะติน เด็กๆลองไปฝึกท่องจำกันมานะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการฝึกท่องดุอาเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์